เอชอบอันนี้อะทากะเกี๊ยวน้ำ
これね、中ワンタン麺
เอ้ยจังชอบอันนี้ค่ะเอาอันนี้
แล้วก็ บะหมี่แห้งมีนะ
อ่า
แล้วก็เอี่ยง
อ่า
เอี่ยง
ค่ะ
ธรรมดา700เยน
เออ
แล้วก็บุรัวใช่ไหม
เออ
เข้มข้นเอ๊ะจังรู้ไหมร้านชื่อ来来亭
อ่า
มีทุกจังหวัดครับ โอ้โห
เออตรงข้างในนี้ที่สุด
テーブルでもいいですか？โอเคじゃあ失礼します。
はい、ありがとうございます。อืม
ビデオ OK とไม่มีอะไรไม่มีนะ
<laughs>
あ、すいません。
はい、どうしましょう。
はい。ワンタンスープ一つと、
はい、ワンス。
あと、チャーハンの並一つと、
チャーハン並と。
あと、特製ラーメン。
はい、特製ラーメン。はい。
で、トッピングチャーシューと、
特製ラーメンはトッピングチャーシューで。
で、半チャーハンの定食。
こちらはチャーハン定食で。
はい。
はい。
で、麺固めでお願いします。
特製ラーメンは麺硬いで。
はい。
はい。以上で。
はい。
はい。チャーハン定食、特製ラーメン、チャーシュートッピングの固めとワンタンスープとチャーハンで。
はい。
はい、お待ちくださいませ。
ちょっとビデオ撮らせてもらってもいいですか？
どうぞ。
これ、あ、すいません。
はい。
はい。OK ทำแล้ว
チャーセン、チャーワンス、特製
นี่เมื่อกี้ทากะก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือสรุปว่าเวลาที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วไม่รู้จะกินอะไรนะ เมนู Ramen เป็นเมนูทางเลือกที่ง่ายที่สุด แล้วก็มีร้านเยอะที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะคะ ส่วนวันนี้เอกับทากะพาทุกคนมาที่ร้าน来来亭เกียวโตแถวบ้านนะ มาแล้วจานที่หนึ่งของเอนะคะอันนี้
ワンタンスープ。
วันตันซุป เอไม่อยากกินเส้น Ramen แต่ว่าเออยากกินเป็นอันนี้ค่ะ
โอ้
เกี๊ยวน้ำเรียกว่า
うんワンタンスープ。
วันตันซุป นี่ ร้านนี้ให้บ๊วยฟรีด้วยนะคะ บ๊วย
ไว้
เอจะไม่เอาเลยค่ะเอจะไม่ชอบ เอไม่ชอบกินอาหารเปรี้ยวๆ
ส่งงานเลย กินบวยแบบน้ำไหลในปากออกมา ก็เลยแบบ อะไรนะกระเพาะอาหารดีครับ <laughs> นี่ เปรี้ยว หวานหวาน น้ำลายอยู่
โอ๊ยกินหมู
特製ラーメン、チャーシュートッピングで、チャーハン定食チャーハンで。
อ่ะはいありがとうございます。はい
はい。
ありがとうございます。
เค็มเค็ม
おいしい。
อืม
โอ้ あ、ありがとうございます。 ราเมนมาแล้วหมู卵ต้นหอมกิมจิ ราเมนพิเศษはい、いただきます。โอ้คนญี่ปุ่นต้องหิวอ่ะราเมนไป ง่ายสุดทุกครั้งครับ
ราคาถูกเลย
ใช่ใช่ ถ้ากาซันนะเส้นต้มแข็ง
อืม
ลวกได้แข็งนุ่ม ธรรมดาครับ อืม เค็มๆอร่อย เอากลับบ้านไม่อร่อยกินที่ร้านอร่อย อืม หมูครับ อืม อันนี้ถ้ากับหมูปุ้มเร็วใช่ไหม อืม อืม อ๋อ最高ว้าวเลยครับ ว้าวเลยเต็มเต็ม ข้าวผัดนี้ถ้ากาชอบมากแบบกรีนซอยซอสแบบหอมครับ โอ้ ชอบมาก อืม เอ้จังได้ได้ต้องไปกรุงเทพด้วย
อืม
อืม เอออันนี้พริกไทยนะ มีทามาโกะด้วยครับโอ้นุ่มมาก อืม ทามาโกะจะเป็นหวานครับ หมูกับกิมจิกับเส้นด้วยกัน อืม
นี่ แบบเติมน้ำอ่ะ
อืม เพื่อนอยากซื้ออันนี้นะ
เออ อันนี้นะเพื่อนเอมาเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็ซื้ออันเนี้ยเป็นของฝากกลับบ้านค่ะ กาน้ำอ่ะ ซื้อได้ที่ โยโดบาชินะคะโยโดบาชิขาย แบบเอาไว้ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยเออแบบได้ feel ดีถ้าใครมาญี่ปุ่นอยากซื้อ เหยือกน้ำญี่ปุ่นก็ลองดูนะคะโยโดบาชิขาย
คนที่อาศัยกรุงเทพโชคดีครับ เพราะว่าที่พรหมพงหรือว่าที่ทองหล่อมีร้านญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมจ๊ะกับ Japanese Town ใช่ไหมตอนนั้นมีน่าจะมีร้าน Ramen อยู่ครับเชฟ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 โอ้すいませんごま団子一つ。はい。เวลาเราสั่งเขาก็เขียนไปแต่ไม่เขียนราคานะไอ้จังบอกว่าต้องได้รับบรรยากาศร้านคนนี้กับไอ้จังใครสวยกว่าไอ้จัง
รู้ว่าโกหกเลย เขาสวยกว่าจังตั้งเยอะ
ไอ้จัง ไอ้จังสวยกว่า
ไม่ต้องชอบโกหก
น่ารักกว่านี้
お待たせしました。
はい、ありがとうございます。
ไปมา
น่าอร่อยมากไหม
ได้
คือเอาいただきます。
ไหนให้ทุกคนดูไส้หน่อย
อืม
ไส้ถั่วแดง
อืมเอาเนี่ยหอมมากกว่า
อืม
แล้วก็ที่ข้าวเหนียวโมจิไม่ค่อยหวาน
อืม หวานถั่วแดง
อืมตัวเด่นหวานข้าวเหนียวไม่ค่อยหวาน
น่ากินมาก
อืมอ่ะ
โอ้ยร้อนดี อืม อร่อย คาเรียมันเลอะหมดแล้วอเล็ก ร้อนมากเลยนะคะ ร้อน นี่นะคะใบเสร็จเดี๋ยวเราเอาใบเสร็จไปจ่ายตังค์กัน ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด2,670
2,670
เป็นร้อยบาท
800 บาท
ที่ญี่ปุ่นราคาธรรมดาครับ
อันนี้คือสำหรับค่าใช้จ่ายที่ญี่ปุ่นก็คือราคานี้ธรรมดาแล้วนะคะ
เอ๊ะจัง
นะ
ขนม120 บาท
ขนม3ลูกเมื่อกี้120 บาทค่ะ
โอ้ย最悪
วันนี้ไม่ได้พานาโตะมานะนาโตะอยู่บ้าน โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปหานาโตะจังที่บ้านกันค่ะ
ใช่
ถือดีๆหน่อยค่ะ
อ่าได้ได้อืม
วันนี้ฝนตกมากเลยค่ะ
อืมอืม ただいま。はい、はい。ただいま。
หาป๊าป๊าหาป๊าป๊าอะไรกันเลยอะไรกันเลย หาป๊าป๊าวะ หาป๊าป๊าด้วย
なたちゃん、なたちゃん、なと。
ป๊าป๊า
なと、なと、
ป๊าป๊า
なと。おー、嬉しい、嬉しい顔し、めっちゃ嬉しい顔してた。まいちゃい。イムティス、フワロティス。
อะไรดีกว่า อาปูหาเลยป๊าป๊าหาป๊าป๊ายิ้ม
なたちゃん、なたちゃん、なたちゃん。うわ、嬉しい。ありがとう、ありがとう。うん、ありがとう。はい、ありがとう。
ไปไป
はい、ファイブ。
โอ้โห
なとです。はーい。はいはい。うん。
ไหนให้ขนมสิ
おかえり、ただいま。
ไป หัง หังโบหังหังหัง หัง
かわいい。
โอเคนะคะ เราสองคนก็กลับมาหานัตโตเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย go.